เขาก็เรียกตรวจนะฮะ
อืม
พอเรียกตรวจเจ้าหน้าที่ก็ค้นค้นค้นละเอียดมากนะ
ค้นรถทัวร์นะคะ
ค้นรถทัวร์นะฮะ
อืม
ก็ไปเจอยาบ้าซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบหนึ่งซุกอยู่ตรงช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถ
เป็นกระเป๋าเดินทาง
นะ อ่า พอเอ่อพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอเขาเจอปั๊บ ตอนที่กำลังค้นๆเนี่ยนะฮะเนี่ยครับมันเจอกระเป๋าเดินทางใบนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ขณะนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายฉกรรจ์นะครับวิ่งออกมาจากรถ เออแล้วก็วิ่งหลบเข้าไปในพงหญ้า
วิ่งเลยเหรอ อ
ข้างทางเลยวิ่งลงมาจากรถเขาอยู่บนรถใช่ไหม
ยังไม่ได้จับเลยนะ
เห็นเจ้าหน้าที่ใช่เห็นเจ้าหน้าที่กำลังตรวจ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 เนี่ยนะฮะ
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งลงจากรถเจ้าหน้าที่ก็เอ๊ะจะวิ่งทำไม
เออ
นะครับก็เลยวิ่งไล่ตามมั่งนะฮะ
อืม
วิ่งไล่ตามมั่งสุดท้ายก็ไปควบคุมตัวได้ที่พงหญ้านะครับ ควบคุมตัวแล้วพบว่ามากกว่านั้นก็คือตกใจครับเพราะว่าคนที่ วิ่งหนีเนี่ยนะฮะเขาเป็นตำรวจยศพันตำรวจโท
ค่ะ โอ้
มีชื่อเสียงเรียงนามว่าพันตำรวจโทสุรจิต พันตำรวจโทสุรจิตครับ ตำแหน่งของแกเนี่ยนะฮะ โอ้ เป็นสาสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ แล้วแกก็ยอมรับสารภาพว่า ไปรับยาบ้ามาจากนายโอ๊ตไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงแล้วครับ รับมาจากชุมชนเกาะทรายตำบลแม่สายอำเภอแม่สาย นะ จะเอาไปส่งที่ลูกค้าที่กรุงเทพ
อืม
ได้เงินค่าจ้างขนเนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนบาท โอ
ค่าจ้างขนแปล้ว่าแค่รับจ้างขนเหรอ
ในโอ๊ตเนี่ยจ้างขนครับ
จ้างตำรวจขนเลยเหรอ
หนึ่งแสนจ้างตำรวจขน
โอ้
เหลือเชื่อนะ
เออ
ทางพลตำรวจตรีภานุเดชเนี่ยบอกว่าตามแนวทางการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมด้านรถเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหกซึ่งทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งให้เฝ้าติดตามในทางลับแล้วเข้าข่ายต้องสงสัยทั้งที่เป็นนายตำรวจระดับสูงและเป็นคนมีหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติด
อืม โอ้เป็น
แต่เข้าไปพัวพันซะเอง
อ้าว
ก็เลยกำชับให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
อื
แล้วก็ขยายผล
ม
นะครับส่วนพันตำรวจโทสุรจิตเนี่ยถือว่าเป็นนักเรียนตำรวจนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสี่สิบสี่นะฮะ
ตกลงเป็นนักเรียนเตรียม
นักเรียนเตรียมทหาร
เหรอ
รุ่นสี่สิบสี่
อืม
เป็นนายร้อยตำรวจรุ่นหกสิบนะครับ
โอ้
เคยรับมอบหมายเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดแต่ภายหลังเนี่ยประสบปัญหาทางการเงินนะฮะก็ถูกคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนปีหกหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อที่ถูกธนาคารยื่นฟ้องล้มละลาย
โอ้โห
นะฮะเคยถูกยื่นฟ้องล้มละลายนะ
ค่ะ
เอ่อทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ บอกว่าได้รับรายงานจากชุดจับกุมว่าจับกุมตำรวจนะฮะยศพันตำรวจโทนะฮะกรณีของการขนยาเนี่ยนะครับด้วยการรับรับจ้างจากผู้ชายคนหนึ่งนะฮะให้ขนยานะครับ ซึ่งในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ผู้กระทำความผิดพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งสืบสวนสอบสวนขยายผลจับกุมเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
แต่ว่าทางผบตรครับ ก็ได้กำชับมาว่าให้ดำเนินการอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆนะฮะณตอนนี้ก็คือทำให้เสื่อมเสียต่อองค์กรอย่างมากนะฮะจะไม่มีการปกป้องแล้วก็มีการ
อืม ค่ะ ให้ออกจากราชการแล้ว
ให้ออกจากราชการเรียบร้อยแล้วนะครับในเบื้องต้นนี่
ค่ะ แล้วก็ต้องตั้งตั้งกรรมการสอบผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะว่าปล่อยปละละเลยหรือเปล่าที่ทำให้โอ้โหลูกน้องเนี่ยมารับจ้างขนยาเสพติดเนี่ยนะคะโอ้โหนี่คนค้ายานี่ก็
อืม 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 เป็นไปได้ยังไงนะครับ
แม่ คิดได้ยังไงนะแต่ว่าก็อย่างว่านะคะ ใครจะไปสงสัยถูกไหมฮะ
อืม
ใครจะไปสงสัยตำรวจอ่ะขนเองอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะคุณผู้ชมคะก็คนที่เขาปฏิบัติหน้าที่